สวัสดีค่ะ พบกับสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบ On Demand นะคะ ในรายวิชากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือเนตรนารีสามัญเอกนะคะ ของกองลูกเสือโรงเรียนผดุงศิษย์พิทยาประจันตคามค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยที่ 2 เรื่องการบริการนะคะ การบริการนะคะหนึ่งก็คือการขอความช่วยเหลือและการให้ความช่วยเหลือเมื่อเกิดอุบัติเหตุนั่นเอง การขอความช่วยเหลือเมื่อเกิดอุบัติเหตุ และการให้ความช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อเกิดอุบัติเหตุ เป็นอีกหนึ่งการบริการที่ลูกเสือสามัญควรได้รับความรู้ และได้รับการฝึกทักษะในการช่วยเหลือผู้อื่น และทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นในสังคมค่ะ ค่ะ อุบัติเหตุนะคะหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด และก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายชีวิตทรัพย์สิน หรือสิ่งของได้รับความเสียหายนะคะ ซึ่งอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากความประมาทหรือการขาดความระมัดระวัง เมื่อพบผู้ที่กำลังประสบอุบัติเหตุลูกเสือ สามัญจะต้องมีสตินะคะในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ ถ้าเหตุการณ์ที่พบร้ายแรงจนไม่สามารถช่วยเหลือได้ด้วยตนเองนะคะ จะต้องแจ้งให้ผู้ใหญ่ทราบโดยเร็ว ซึ่งการให้ความช่วยเหลือมีดังนี้นะคะ 1. สำรวจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเกิดอุบัติเหตุอะไร มีผู้บาดเจ็บหรือไม่ และต้องการความช่วยเหลืออย่างไรนะคะ 2. นะคะรีบแจ้งสถานีตำรวจ หรือสถานีอนามัยที่อยู่ใกล้ เพื่อทำการช่วยเหลือนะคะ และ 3. ลูกเสือสามัญจะต้องแจ้งข้อมูลให้ชัดเจน เพื่อที่ผู้ช่วยเหลือจะได้เตรียมอุปกรณ์ในการช่วยเหลือได้อย่างถูกต้องค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ 1.1 คือการช่วยเหลือเมื่อเกิดไฟไหม้ ไฟไหม้เป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงนะคะ ซึ่งทำให้เกิดทรัพย์สินเสียหาย และอาจทำให้ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้ ลูกเสือสามัญนะคะ สามารถช่วยเหลือเมื่อพบเหตุการณ์ไฟไหม้ตามสถานที่ต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1 คือสำรวจสภาพการเกิดไฟไหม้และรีบแจ้งสถานีดับเพลิงนะคะ 2. ช่วยดับไฟโดยต้องระมัดระวังไม่ให้ตนเองได้รับอันตราย 3. ช่วยขนย้ายสิ่งของในสถานที่ที่เกิดไฟไหม้ไปไว้ในที่ปลอดภัยนะคะ 4. ปฏิบัติตนตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ดับเพลิง 5. ถ้าพบผู้ที่ติดอยู่ในสถานที่เกิดเหตุไฟไหม้เนี่ยให้ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เพื่อเข้าไปช่วยเหลือนะคะ และ 6 ถ้าผู้ประสบภัยมีแผลไฟไหม้ให้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น แต่ถ้ารุนแรงให้รีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีเลยค่ะ ค่ะ 1.2 นะคะ คือการช่วยเหลือคนจมน้ำนั่นเอง ลูกเสือสามัญสามารถช่วยเหลือคนจมน้ำได้หลายวิธีดังนี้ค่ะ 1. ช่วยเหลือทันทีโดยการว่ายน้ำเข้าทางด้านหลังของผู้ที่จมน้ำ ใช้แขนโอบรอบคอและว่ายน้ำเข้าฝั่งทันที ห้ามเข้าทางด้านหน้าของผู้ที่จมน้ำนะคะ 2. ถ้าลูกเสือสามัญว่ายน้ำไม่เป็น ควรขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้เคียง หรือให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นถ้าผู้ที่จมน้ำยังไม่หมดสตินะคะ โดยปฏิบัติดังนี้เลย 1 นะคะ ถ้าผู้ที่จมน้ำเนี่ยอยู่ใกล้ฝั่ง ให้หากิ่งไม้หรือไม้ไผ่ยาวๆ ยื่นให้ผู้ที่จมน้ำเกาะแล้วลากเข้าหาฝั่งนะคะ 2. ถ้าผู้ที่จมน้ำอยู่ไกลฝั่ง ให้โยนทุ่นหรือสิ่งของที่ลอยน้ำได้ ให้ผู้ที่จมน้ำเนี่ยเกาะก่อน และจากนั้นก็จะหาเชือกยาวๆ ผูกเป็นเงื่อมบ่วงสายธนูนะคะ โยนไปคล้องตัวผู้ที่จมน้ำไว้ และ 3 นะคะ หลังจากช่วยเหลือผู้ที่จมน้ำขึ้นมาจากน้ำแล้ว หากผู้ที่จมน้ำหมดสติ หรือหัวใจเต้นอ่อนแรงนะคะ อ่อนลง ให้ปฐมพยาบาลโดยการผายปอดด้วยวิธีต่างๆนะคะ และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ 1.3 คือการช่วยเหลือคนถูกไฟฟ้าช็อตนะคะ ลูกเสือสามัญสามารถช่วยเหลือคนถูกไฟฟ้าช็อตได้ดังนี้ 1. ตัดวงจรไฟฟ้า โดยการกดสะพานไฟลงนะคะ หรือใช้มีดพระที่มีด้ามเป็นไม้ตัดสายไฟฟ้าให้ขาดนะคะ 2. ในกรณีที่สามารถตัดกระแสไฟฟ้าได้ ต้องรีบพาคนที่ถูกไฟฟ้าช็อตออกจากการสัมผัสสายไฟฟ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า โดยการใช้ไม้เขี่ยสายไฟนะคะ ให้พ้นจากคนที่ถูกไฟฟ้าช็อตนะคะ 3. หากคนที่ถูกไฟฟ้าช็อตหมดสติ หรือหยุดหายใจให้ทำการผายปอดและนวดหัวใจนะคะ และ 4. รีบนำคนที่ถูกไฟฟ้าช็อตส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาต่อไปค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ 1.4 เลย คือการช่วยเหลือเมื่อแก๊สรั่ว ลูกเสือสามัญนะคะ สามารถช่วยเหลือเมื่อมีแก๊สรั่วในบ้าน หรือในสถานที่ต่างๆ ได้ดังนี้เลยนะคะ 1 คือ รีบทำให้อากาศถ่ายเทโดยการเปิดหน้าต่างและประตู เพื่อให้แก๊สที่รั่วนะคะ ออกมาเจือจางไปในอากาศ 2. รีบพาคนที่อยู่ในบริเวณนั้น ออกมาอยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก 3. ระมัดระวังไม่ให้เกิดประกายไฟโดยไม่เปิดสวิตช์ไฟ และห้ามสูบบุหรี่ เพราะอาจทำให้เกิดไฟไหม้ได้ 4. นะคะ หากคนที่อยู่ในบริเวณที่มีแก๊สรั่ว หมดสติหรือหยุดหายใจ ให้รีบพาออกมาอยู่ในบริเวณที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ แล้วช่วยหายใจโดยการผายปอด ก่อนนำส่งโรงพยาบาลนะคะ ต่อไปค่ะข้อ 2 คือการปฐมพยาบาลผู้ประสบอุบัติเหตุนะคะ การปฐมพยาบาลหมายถึงการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ประสบอุบัติเหตุ จนเกิดการบาดเจ็บหรือผู้ที่เจ็บป่วยด้วยโรคภัยต่างๆ เพื่อช่วยบรรเทาความเจ็บป่วยและป้องกันอันตรายนะคะ ที่อาจถึงแก่ชีวิตก่อนนำส่งโรงพยาบาล หรือก่อนที่แพทย์จะมาถึงนะคะ ค่ะ 2.1 คือการปฐมพยาบาลผู้ที่มีเลือดออกภายนอกผู้ที่มีเลือดออกภายนอกนะคะ อาจเกิดจากสาเหตุที่แตกต่างกัน บางรายอาจมีอาการบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย เช่น แผลถลอก แต่บางรายอาจมีอาการบาดเจ็บมาก เช่น ถูกมีดบาดเป็นแผลลึก ดังนั้นนะคะ ลูกเสือสามัญควรรู้จักวิธีปฐมพยาบาลผู้ที่มีเลือดออกภายนอก วิธีการปฐมพยาบาลผู้ที่มีเลือดออกภายนอกนะคะ ปฏิบัติได้ดังนี้เลย ขั้นที่ 1 ก็คือ ถ้าบาดแผลไม่ลึกเลือดไหลไม่มากให้ข้ามไปปฏิบัติตามขั้นที่ 2 แต่ถ้าบาดแผลลึกและมีเลือดไหลออกมาก ให้ทำการห้ามเลือดโดยการใช้สำลีหรือผ้าสะอาดกดบริเวณบาดแผลค่ะ ขั้นที่ 2 นะคะ ล้างรอบๆบริเวณที่เป็นบาดแผลด้วยน้ำอุ่นแอลกอฮอล์ ขั้นที่ 3 เลยนะคะ ใช้ยาใส่แผลสด เช่น ยาแดง ทิงเจอร์ไอโอดีน ใส่ตรงบริเวณบาดแผลค่ะ และขั้นที่ 4 นะคะ คือการพันแผลด้วยผ้าสะอาด เพื่อป้องกันฝุ่นละอองหรือเชื้อโรคนะคะ ต่อไปเลยเป็นข้อ 2.2 คือการปฐมพยาบาลผู้ที่มีอาการช็อกนะคะ ช็อกก็คืออาการที่ร่างกายขาดเลือดไปหล่อเลี้ยงสมองอย่างกระทันหันนั่นเอง ซึ่งอาจเกิดจากการได้รับความกระทบกระเทือนจากจิตใจ การดีใจมาก ตกใจมาก หรือร่างกายเนี่ยเสียเลือดมากซึ่งจะมีลักษณะเหงื่อออก หน้าซีด ตาลาย ใจสั่น หายใจไม่สะดวก ชีพจรเต้นเร็ว และความดันโลหิตต่ำนะคะ วิธีการปฐมพยาบาลนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการช็อก ปฏิบัติดังนี้เลยนะคะ 1 ก็คือให้ผู้ป่วยนอนราบกับพื้น วางศีรษะในระดับต่ำเพื่อให้เลือดไหลสู่สมอง 2 นะคะ ควรแก้สิ่งที่รัดคอออกเสียก่อนนะคะ เพื่อให้หายใจได้สะดวก แล้วก็ทำการผายปอดเป็นการปฏิบัติเพื่อให้ปอดได้รับออกซิเจนเพียงพอ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความพิการทางสมองนะคะ อันเนื่องมาจากการขาดออกซิเจน การผายปอดมีวิธีปฏิบัติหลายวิธีนะคะนักเรียน 2.3 การปฐมพยาบาลผู้ที่เป็นลมค่ะ การเป็นลมคืออาการหมดสติเพียงชั่วคราว เนื่องจากเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอนะคะ เกิดจากหลายสาเหตุเลย เช่น เหนื่อยหรือร้อนจัด หิวหรือเครียด ดังนั้นการช่วยเหลือผู้ป่วยขั้นต้นเป็นสิ่งสำคัญมาก ซึ่งมีหลักควรปฏิบัติดังนี้ 1. พาเข้าพักในที่ร่ม หรือที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะ และให้ดมแอมโมเนียหอม 2. ตรวจดูในปากว่ามีสิ่งอุดตันทางเดินหายใจหรือไม่ 3. จัดให้ผู้ป่วยอยู่ในท่าที่เหมาะสมโดยผู้ป่วยนอนตะแคงนะคะ ไปด้านใดด้านหนึ่ง 4. คลายเสื้อผ้าให้หลวมและห้ามให้น้ำหรืออาหารทางปาก 5. ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดเหงื่อที่หน้าผากมือและเท้า 6. หากมีอาการชักให้ใช้ผ้าม้วนเป็นก้อนนะคะ สอดเข้าปากป้องกันการกัดลิ้นนะคะ และ 7 ถ้าใบหน้าผู้ป่วยขาวซีดให้นอนศีรษะต่ำ และถ้าใบหน้ามีสีแดงให้นอนศีรษะสูงค่ะ 2.4 การปฐมพยาบาลเมื่อถูกแมลงกัดต่อยนะคะ แมลงหลายชนิดที่มีเหล็กในเช่นผึ้งต่อแตนนะคะ เมื่อต่อยแล้วมักจะทิ้งเหล็กในที่มีพิษที่มีฤทธิ์เป็นกรดทำให้บริเวณที่ถูกกัดต่อยบวมแดงคันและปวดนะคะ วิธีปฐมพยาบาลนะคะ 1 คือทำความสะอาดบริเวณถูกแมลงกัดต่อยด้วยน้ำสะอาด หากมีเหล็กในให้ถึงออกนะให้ดึงออกทันทีนะคะ เพื่อลดปริมาณพิษ 2. ใช้เล็บบัตรแข็งหรือลูกกุญแจขูดหรือกดนำเหล็กในออกมา 3. ประคบเย็น 10 นาทีนะคะ เพื่อลดอาการบวมแดง 4. หลีกเลี่ยงการเกาหรือแกะบริเวณที่ถูกกัดต่อย ลดการติดเชื้อซ้ำซ้อนนะคะ 5. ถ้ามีอาการปวดสามารถกินยาแก้ปวดได้คือยาพาราเซตามอลนั่นเองนะคะ ข้อ 3 เลยเป็นการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยผู้ที่บาดเจ็บนะคะ ผู้ประสบอุบัติเหตุอาจได้รับบาดเจ็บหรือหมดสติจนไม่สามารถเคลื่อนไหวตนเองได้ ลูกเสือสามัญจึงควรรู้หลักสำคัญและวิธีการเคลื่อนย้าย ผู้บาดเจ็บให้อยู่ในที่ปลอดภัยนะคะ 3.1 ก็คือหลักสำคัญในการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บเลย 1. ไม่ควรเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บทันที ต้องประเมินอาการของผู้บาดเจ็บก่อน และให้การปฐมพยาบาลที่จำเป็นอย่างเร่งด่วนก่อนนะคะ 2. จัดให้ผู้บาดเจ็บอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยที่สุดเลย ในระหว่างการเคลื่อนย้าย 3. ถ้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บด้วยตนเองไม่ไหว ให้หาผู้ช่วยเหลือในการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ 4. ประยุกต์สิ่งของต่างๆในสถานที่เกิดเหตุให้เป็นประโยชน์ต่อการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บค่ะ 3.2 ก็คือวิธีการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บแบบ 1 ก็คือการอุ้มแบกนะคะตามภาพเลย ผู้ช่วยเหลือพยุงผู้บาดเจ็บจากนั้นอุ้มผู้บาดเจ็บโดยให้หน้าท้องของผู้บาดเจ็บนะคะพาดบนบ่าข้างใดข้างหนึ่งเราใช้แขนทั้งสองข้างนะคะพาดรวบขาทั้งสองของผู้บาดเจ็บพร้อมกับใช้มือจับยึดข้อมือของผู้บาดเจ็บไว้เพื่อให้สามารถอุ้มผู้บาดเจ็บได้กระชับมากขึ้นและยังทำให้สามารถเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บได้อย่างปลอดภัยนะคะ 2 ก็คือการพยุงเดินตามภาพนะคะเป็นวิธีที่ผู้บาดเจ็บเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้โดยผู้ช่วยเหลือเนี่ยหันหน้าไปทางเดียวกับผู้บาดเจ็บผู้ช่วยเหลือใช้แขนข้างหนึ่งโอบลำตัวผู้บาดเจ็บและนำแขนข้างหนึ่งของผู้บาดเจ็บมาคล้องไว้ที่คอและพยุงเดินต่อไปนะคะ 3 เป็นการอุ้มด้านหน้าเป็นการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บที่มีน้ำหนักตัวน้อยกว่านะคะเช่นเด็กเล็กโดยผู้ช่วยเหลือนำมือข้างหนึ่งสอดไว้ใต้ขาและนำมืออีกข้างหนึ่งสอดไว้ใต้ลำตัวและใช้แรงในการยกขึ้นแค่นั้นเองนะคะ 4 ก็คือการอุ้มคู่ประสานแค่ก็คือเมื่อมีผู้ช่วยเหลือ2คนและผู้บาดเจ็บยังไม่หมดสติให้ผู้ช่วยเหลือประสานมือโดยใช้มือข้างหนึ่งจับแขนตนเองมืออีกข้างจับแขนอีกคนเป็นเหมือนที่นั่งแล้วให้ผู้บาดเจ็บขึ้นนั่งแล้วใช้แรงยกขึ้นนะคะ 5 ก็คือการอุ้มโดยใช้เก้าอี้ เมื่อมีผู้ช่วยเหลือ2คนแล้วและมีเก้าอี้ให้นำผู้บาดเจ็บนะคะนั่งลงบนเก้าอี้นั้นและให้คนหนึ่งยกขาเก้าอี้ด้านหน้าอีกคนประคองพนักพิงด้านหลังใช้แรงช่วยกันยกเก้าอี้ขึ้นตามภาพเลยนะคะ 6. การหามโดยใช้เปลนะคะเมื่อมีผู้ช่วยเหลือมากกว่า2คนขึ้นไปและมีเปลหรืออุปกรณ์อื่นๆที่ใช้ทดแทนกันได้นะคะให้นำผู้บาดเจ็บนอนลงในเปลหรืออุปกรณ์นั้นและช่วยกันยกขึ้นโดยหาม ผู้บาดเจ็บนะคะตามภาพเลยค่ะ ข้อ4นะคะคือการติดต่อขอความช่วยเหลือการติดต่อขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานภายนอกเพื่อประสานงานในกรณีที่ปฐมพยาบาลและผู้ป่วยหรือผู้ประสบอุบัติเหตุนะคะอาการไม่ดีขึ้นจะต้องนำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเลยซึ่งลูกเสือสามัญนะคะควรปฏิบัติดังนี้เลย1คือตั้งสติและโทรศัพท์แจ้งสายด่วน 2 สื่อสารโดยการให้ข้อมูลว่าเกิดอะไรขึ้นเจ็บป่วยฉุกเฉินอย่างไร 3. บอกสถานที่เกิดเหตุนะคะเพศช่วงอายุและอาการของผู้บาดเจ็บ 4. ค่ะบอกระดับความรู้สึกตัวของผู้บาดเจ็บ 5. บอกความเสี่ยงซ้ำนะคะเช่นอยู่กลางถนนอยู่ในน้ำหรือจมน้ำและ 6 นะคะทำตามที่เจ้าหน้าที่แนะนำเพิ่มเติมและรอเจ้าหน้าที่ให้การช่วยเหลือต่อไปนะคะซึ่งหมายเลขโทรศัพท์นะที่ควรทราบนะคะตามรูปภาพเลยนะคะ ข้อ 5 เลยนะคะลูกเสือสามัญจิตอาสาก็คือการบริการของลูกเสือสามัญนอกวงการลูกเสือสามัญด้วยความสมัครใจนะคะเป็นการทำด้วยจิตอาสาเป็นผู้มีจิตสาธารณะเป็นผู้เอื้อเฟื้อเสียสละแรงกายแรงใจ เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและสังคมให้เกิดประโยชน์และความสุขมากขึ้นนะคะ โดยไม่หวังผลตอบแทน ในรูปแบบของพฤติกรรมจิตอาสานะคะหนึ่งเลยคือ พัฒนาจิตสำนึกนะคะของลูกเสือสามัญเอง ก็คือการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น 2นะคะคือจิตอาสาเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม ตัวอย่างกิจกรรมที่ควรปฏิบัตินะคะ มีดังนี้เลย 1 คือ โรงเรียนสะอาดปราศจากขยะนะคะคัดแยกขยะทำความสะอาดโรงเรียน ชุมชนปลอดสารพิษ รณรงค์ลดใช้สารเคมีในชุมชนนะคะ จับมือสื่อความปลอดภัยนะคะ บริการผู้สูงอายุข้ามถนนนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือภาพการบริการคือจิตสาธารณะนะคะ จูงมือผู้สูงอายุข้ามถนนนะคะนี่คือภาพตัวอย่างนะคะสำหรับวันนี้ผู้กำกับก็ขอจบเรื่องการบริการไว้เพียงเท่านี้ค่ะ